สบายดีพี่น้องเจอเจอกันยาม
สบายดีพี่น้อง
ยามหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
ไว้สวัสดีปะลุง
สวัสดีป้าลุงเร็ว
เจ๊เจ๊ใหญ่สบายดีป้าลุงลูกหล่ะ
นี่เลย
สบายดีป้าลุงสบายดีลูก
เร็ว
สวัสดีบ่ได้ลอยว่ะคอนโหคอนอยู่ลอกแลกลอกแลก
นั่งรถไปรถมาก็หิวนอนพี่น้องอยากนอน
กำลังนั่งรถกลับตอนนี้พี่น้อง
ตู้กับเขานะเออเห็น
อยู่แถว
เห็นไหม
เมือง
สวย
เมือง
มันห่านแล้วมันก็มีหมด
เมืองจำพร
ทางเดียวเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์
เมืองจำพรบางแกงกอก
เมืองแจงกอก
หมดตู้
บ่เมืองจำพร
มีแบบ รีติ
ตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้าน
หลีโบ
บางทีก็อาจสิหาแวะกินข้าวก่อน
แถวไหนเนาะ
ยังว่า
ข้อยก็เริ่มแล้วตอนตอนนั้นบ่ได้หิว
ยังบ่มี ยังบ่มีร้านกับข้าวเลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้เอิดร้านกับข้าว
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
แต่ยังหาหม้องจอดบ่ได้
บ่บ่บ่มีหม้องเป็นตาอยากบ่
ในสายผ่านกับข่าวเว้นแต่เครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างนี่
มีผ่านมา
เอาไปก่อสร้างคนเนาะ
สิลงไปกินเล็กวะหืม
หิวข้าวแล้วแหละ
อ้าวโอ้ย
ตอนนี้เราก็
เอาไปกินห้านอันเด้ห้านห้านที่เอาไปนะ
เด้นี่โตเมืองเลยแหละอยู่ในนี่นะ
เฮือนหยังเฮือนพักหยังนะ
อ่า ใจเมือง
ใจกลางเลยใจกลางเมือง
อันนี้มันเป็น
ว่า
ศาลหลักเมือง
แม่น
คันคนไทยก็จะเอิ้นศาลหลักเมืองแต่บ้านเราจะเอิ้นหยัง ศาลหลักเมืองคือกันล่ะวะเนาะ
มันอยู่ตรงไหนลืมแล้ว ห้านเฮือนพักนั่น
ข้างหน้านี่แหละ
ตู้แอร์เย็นง่าย
กำลังหาร้านค้าอยู่พี่น้องเอ้ยร้านกับข้าว
เขาแล่นมาทางนี้บ่เฮ้ยตอนนั้น
ก็เลิก
ไม่ไป
เอ้า
นี่กระปั๊มน้ำมัน
น้อย
เงินรู้
ปาดบาด
กับข้าวเราผู้เราถือในมือก็คือ
เอาเขาสิมาตั้งหยัง
เมี่ยงปลาเผาแต่ปลาเผาอยู่ข้างนอก
อันนี้ถือถุงผัก
อันนี้ถือถุงผักยำมันหาด
อัดสิว่าอยู่นอกปัจเจนผักหาดพี่น้องเอ้ย
เออ เออยันผักยันผักสุกเนาะลุงเนาะ
ยันผักซุปก่อน
ก็เลยเอาเข้ามาไว้ใน
แทนที่สิได้กินผักสดได้กินผักสุก
ได้กินผักลวกลวกแดดบ่เอาเนี่ยนะ
อ่า
ถือเข้ามานำพี่น้อง
นี่มีแต่ห่านก่อสร้าง
เนาะมีแต่เขาขายเครื่องอะไร
เด้ที่ห้างที่ไปซื้อกับข้าวไปให้พ่อกิน
อ้าวมาอยู่นำกัน
ใส่
อยากไปอยู่นำเจ้า
โอ้ย กินมาแล้วเจ็บปวดใจเนี่ย
นี่แต่มันซอกหลืบแต่ว่าห้านใหญ่ๆได้
อยู่ไสอันพี่น้อย
มาซื้อนั่นนี่บ่
เข้าไปทางในนี้
นี่นี่
เออนี้
เอาเลย
มันน่าจะแบบเปิดโล่งๆอันนี้มันดู
ตอนนี้น้อยมาเขาห้องหมอก็มาซื้อข้าวผัดนั่นแล้วไปหาหมอ
อืมแสดงว่าร้านนี้ร้าน
นี่มันเปิดยามมื้อแลงเบิดนี่แหละปลาเผาพวกย่าง
ดั้งเดิมเนาะ ขายดีบ่
หมูย่างหยัง
อืม
เอ้า
ยังสิไป
หน้าทางหน้านี่ร้านปิ้งเป็ด
ซื้อทางไม้
บริษัทไหม
กินได้สาย
ข้างห้องหมอหมดเลยลุง
อยู่ในไส
เมียเราสั่งอยู่แล้ววะ
ม่วนบ่ หึ
นี่ กลับเข้าไปทางนี้
บ่ม่วน ม่วน สิให้ลุงพาไปทางไหนต่อ
เอา
สิลงแม่มันหม่องนี่แหละ
อ้าวอะไรก็โง่ประมาณนี้
เบิ่งข้างทางไปนี่แหละ
โง่คือกันนั่นแหละ
เวนสอง
เขาเห็นเฮางูเขาก็โง่นำ
ทางพวกนี้
เขาขายเครื่องนะเนี่ยรถเอว
เออ
เครื่องขายของเขาเจ้า
ทางสีเงียบ
อยู่สาย
ตรงกันเลยลงหาองค์หมอหมดเลยใกล้องค์หมอ
ตัวนี้สิไปแก่งกอกเออบ่แม่นไป
เอา เอาเอาไป
หลักสาม
หลักสามออกสวรรค์
เออ
นี่สิมาแกง
มีไหน
เออ
กอกอยู่
ออกหลักสามโอ้ลอยเอามาเฮือนมัน
เงินหลังนี้ตอนมาท่านก็เฮ็ด
เอาพัวอีน้อยน้ำหอดขึ้น
อืมเอา
ไปเลยฮอดพี่เลยตอนนั้นอยู่ข้างคลินิก
เออ
ทั้งไปเรื่องนี้ต้องเลยลูกหัวมือเชิงรถคนใดเขาเจ้าเด็ก
มันกระดาลง
หมออ่าใกล้ห้องหมอนะ
ถ่ายกล้องหน้า
เอาห้าง เปิดยังไม่เลย
มาเด้อ มันจะเป็นซอยเขาแต่ซอยไหนนะ
อ่ะสบายดีปะลุงติใส่กล้องหน้ากะ
เขาไปบักไกลเติบเป็นร้อยเมตร
ตอนนี้น้อยกำลังสิกลับแล้ว เอา
ยังบ่อยากกลับบ่
สิไปใส่ต่อสัก
ยังบ่อยากกลับบ่
สีสีลองได้เลยเออไปเขียวๆหลังคนใดไปได้ลงหลังคนใดเขาจอดนี่มันสิบอกก็ได้อย่าพื้นเมือง มันเป็นซอยเขาเหรอ
เออนี่บ่ลุง
อ่า
อย่าเพิ่งเมืองมา
เข้าในซอยนี้
ฮะซอยนี้หน่อย
เอารถเข้าบ่ได้
อ๋อ
ไกลบ่
แคบเลยนะกระบอกไกจอดนี่ก็ได้ย่างเขา
โดยซื้อกับข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้หิวข้าวเลยตอนนี้เนาะเพราะว่านี่มันก็บ่ายแล้วยังบ่ได้กินข้าวเลยจักสิมีหยังแล้วกับข้าวก็ได้ไปเบิ่งกันฮ้ยมันแม่นร้านขายขนมข้าวเหนียวบ่จักเฮ้ย
โอ้ยโอ้แม่นไอ้ที่น้อยว่าเอา
พู้นร้านพู้นแหละแถวนี้เราก็บ่อยากจะบ่อยากมาปานใดพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันเป็นโรงหมอแล้วบ่อยากเข้าไปใกล้
โอ้ย
บ่มีพี่น้องอันนี้ให้คิดน้อยว่าอยู่ในนี้ว่าซั่นมาเป็นร้านขายขนมน้ำอัดลมบ่แม่นร้านขายกับข้าวพู้นแหละต่อหน้าพู้นแหละ บ้านช่องเขาเจ้าก็สิประมาณนี้แหละ ที่แท้เป็นตัวเมืองแต่ว่า มันบ่แม่นทางดำคือตัวเมืองเมืองสองคอนเนาะ นี่เด้แม่นอยู่เฮ้ยล่ะนี่
หาใส่เด้อ หาสิงูอยู่ ก็เห็นโคก
เออสิเอาหยังอันนี้ ซื้อแต่ตำนะ
ตามงู
มีตำหุ่งแซ่มะเขือ
ตามมาคุณ
มีตำบักหุ่งตำบักถั่วแล้วก็ตำข้าวปุ้นเพิ่นว่า
สิบมือ
โคกละห้าพันก็เอาสองโคกเฮ้ย
เอาพอดีพอดี เอาสองบ่เฮ้ย
โคกละห้าพัน
อืม
เอาสอง
เอาสองเนาะ
มันสิบ่พอกันกิน
โอ้ยเราตามทีเดียวสิบพันเลยแล้วเนาะ
ก็แล้วแต่เราใส่มะกอกนำเด้อ
เราก็ใส่ตัว
<laughs> อะไรอิหยังอันนี้
บ่ทายก็อย่าได้บ่มักเขากล้อง
ฮะ
บ่ทายเขาก็อย่าเขาบ่มักเขากล้อง
เดี๋ยวเราถ่ายทางเนาะ
ทายรอดน่ากิน
ก็อย่าถ่ายเราเฮ้ย
อ่า
อันนี้นะเท่าไหร่นี่
นะ หาพัน
บ่จักเพิ่นย้านกล้องพี่น้องเอ้ย
เพียงหมูบ่นี่นะคือว่าหยังนะ
ปิ้งหมูปิ้งหาพัน
อืม เนี่ย สิบ่ได้ขายได้ซะสิไปทางไหนบ่ได้
มาจากปิ้ง
มีหยังแหน่เอ่ยส้มผัก ไข่พะโล้ แล้วก็แจ่วอิหยังนี่นะแจ่วแมงดาบ่
เจียมดาเจียบ
อ่าแจ่วแมงดา
เอาตำยังมาหุงบ่
อืม เอาสิบพัน
เด้อ
เป็นแห้งหรือบ่
ถ้า
เอาพอดี
ถ้าบัดเพิ่นตำแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็มีคือกัน ร้าน เพราะว่าหน้าโรงหมอเด้ นี่ อันนี้ก็คือโรงหมอ พี่น้องตำบักหุ่ง ปิ้งหมูแล้วก็
ปิ้งไข่
ไข่ปรุง พู้นแหละ กินพู้นแหละรถเขาลุงถ่าอยู่พู้น
เขาเจ้าที่ พันหนึ่งต่อ สามแสนชาว
สามแสน สามแสนซาวบ่
เงิน
เออพันหนึ่งที่สามแสนซาวอยู่บ้านเราพันหนึ่งสามแสนสิบห้าติ
บ้านเฮา บ่ได้
บ่ฮอดบ่
สามแสนถ้วน
บ่อยู่ปากช่องนะคือว่าสามแสนสิบห้า
เอออยู่ปากซองนะสาม เออสามแสนสิบห้า
สามแสนสิบห้าอยู่พี่ถือว่า
แต่ในตลาดนั่นน่ะนะ ตลาดแก้งกอกเนี่ย เท่าไหร่เฮ้ย ร้อยร้อยหนึ่งสามสิบสองนะ
ก็ส่ำกันนี่แหละ
สามแสนชาวบ่
เฮาสิลงกินกันอีกข้างทางเลยเนาะ
หลังจากกินข้าวแล้วเรียบร้อยพี่น้องซื้อของมาแล้วกินแล้วเรียบร้อย
ท่าเดอนะนะข้ามนะท่าเดอ
เข้าขวมบัดเด้อ
เมื่อบาน
เออท่าเดอลุง
อืม
ข้ามไปก็ได้พัก
มาเด้อมินี่เอ้
คืนหนึ่ง
ไปเลยมินนี่เอ้ยเมื่อเด้อูอ่ะห้องเอาเจ้าของนะ
ยมีเพื่อนอยู่บ้านนะล ก เมื่อเยี่ยมซานเด้
ห้องเอาแม่นะ
อมินี่น้อย
สันพม่าที่ตายที่เขาอัดใส่แบบค่ายคือตู้เทนเนอร์เนี่ย
อ่า
ตายตั้งตอนนั้นเป็นข่าวดัง
แบบ
อุ้ยสู้เขาลงน้องบอลน่ะนะ
อัดเย็นเนาะ
นาแซง
บริอัดเย็น
อ๋อ
อ้าวน้อง
เขาจับ
อัดแล้ว
อะไรเนาะ
ปลาชัว
มันบ่มี อากาศ
ชัว
อืม
หายใจ
เขาจับปลา
จับปลา
จับปลากัน
เออดูดน้ำ
ดูดปลา
ดูดปลา
อืม
ห้อยไปนี่หมู่แล้วพากันขึ้นเที่ยงได้อยากไปอยู่เที่ยงหลายคนเที่ยงหัก
ไม่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยบัง
ขึ้นจนเที่ยงเขาหัก
อ่า
เอามันหลายเนาะ
จุมเจ้านะ
ป่าแถวยังน่ะโอ้ย ข้าวก็ให้ซ้ำหน่วยไข่นี่
กินนะ
กินประทังกลางคืน มื้อก็แม่นใช้ยาวเลย
โอ้ ไม่ว้าวโห
ความอันตรายเนาะ
อืม เท่าไรหนอข่อยไปนะสามพันห้าผู้ใด
น้อยน้อยมินนี่
คือแพงแท้
แพงใด
ข้อยจักข้อยก็จำบ่ได้เลย
ลงลาดลีเด้บ่แม่นลงกรุงเทพ
เกิบยังลูก
ไปอยู่ลาดลี
อ่าลงลาดลี
เอาบอกป้าแพน
ถ้าอยู่กรุงเทพนี่ก็ประมาณสองพันปลายสองพันเจ็ด
บอกป้าแพนซื้อหายรถ
แสดงว่านั้นมันไกลกว่ากรุงเทพบ่
พระเจ้าดำนาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง คือว่ามีน้องคือมีหนามดำได้ดำเนาะ
ซ่าเกิบจ้องนะต้องให้มันมีภัย แต่มันมีภัย
บรรยากาศข้างทางเดียว
อ่า ไปพักไว้เนาะแบบเขาเจ้าก็โทรหากันเด้ผู้ใดเด้คนร้ายแล้วกับรถผู้นั้นไปส่ง
อืมพอ
หมอหมอนี่ไปได้แต่สามคนหมองคอยไป เดี๋ยวนอนหันคืนนึง
มันคนบ่หลาย
คนบ่หลายมือมือใหม่มา เจ้ามาเอาเขาเจ้าไปส่งให้กันแบบแบบเขาจะส่งหมูโลดนะ
เออปืนไปกรุงเทพ
ขี่รถเมาพี่น้องเอ้ย
เป็นอย่างไร
โอ้ย
กา
ม่วน
ไปส่งให้หมู่ไปส่งให้หมู่บัดนี้ โอ้หลายได้นะหันน่ะสาวสามสิบผู้ใด
คนสิไปนะ
คนเออยั่วๆอยู่
อืม
พัดหนาว หนาวอีหลี
ไปที่จับ
จนบ่มีบ่อนอยู่
ความหนาวน่ะบ่ลุง
เอ้อ หนาวอีหลีได
ไปชงในในป่าบ่หรือในเรือนคน
แบบ เฮือนเนี่ยแต่ว่าอยู่ป่าแบบ สิว่าแบบแบบเขาเจ้าเฮ็ดบ่อนนั่นน่ะโดยเฉพาะเด้บ่เขาเจ้าอัน กักกักกักคนสิเอาลงนะ มันก็สิมันก็มีเฮือนอยู่เฮือนก็เฮือนหลังบ่ใหญ่ดอก ประมาณเก้าต้นนี่แหละ ไปนอนอยู่หัน พักอยู่หันแล้วก็มันมันก็มีอีกหลังหนึ่งอยู่
ครับ
ก็
ขับช้า
โอ้
พากัน
ก่อน
ฮอดยามกินเขาเจ้าก็เลี้ยงก็ธรรมดาอยู่บ่
ถือว่ากินอิ่มบ่
เออกินธรรมดาแต่ธรรมดาอยู่ อิ่มอยู่ ก็บ่ถึงขั้นว่าร้อยแล้วแต่ว่ามันก็เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
ถือว่าโอเค
อ่ะถือว่าโอเค
แต่ละหอดได้เลย
ครับ
มาฮอดเฮือนเลยพี่น้องเว้ย ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะถ้ามาคลิปใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี